จากที่เราได้เรียนรู้รายละเอียดของ Input ต่างๆ ของเฟสที่ หนึ่ง กันไปแล้วต่อไปเราจะมาดูรายละเอียดในแต่ละข้อของ Output ที่ได้จากเฟสที่ หนึ่ง กันบ้าง โดยเริ่มจาก หนึ่งจุดเจ็ด เป้าหมายการออกแบบ Design Goal เป้าหมายการออกแบบไม่ใช่แค่สิ่งที่ต้องมีแต่เป็น แนวทาง ที่จะช่วยให้ทีมสามารถตัดสินใจได้ถูกต้องระหว่างการออกแบบผลิตภัณฑ์หรือกระบวนการ ตัวอย่างเป้าหมายที่ต้องกำหนดเช่น การจัดลำดับความสำคัญของคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ การกำหนดเกณฑ์การยอมรับ การเตรียมข้อมูลสำหรับการทำดีไซน์ เอฟ เอ็ม อี เอ โดยเป้าหมายเหล่านี้ต้องสามารถวัดผลได้ และควรเชื่อมโยงกับสิ่งเหล่านี้ ความต้องการของลูกค้า ความปลอดภัย การทำงาน คุณภาพ ความน่าเชื่อถือ ประสิทธิภาพรวมถึงมาตรฐานทางกฎหมาย Design Goal ที่ดีควรเป็นเป้าหมายที่เป็นไปได้ชัดเจน และมีตัวชี้วัดที่วัดได้จริงเพื่อช่วยให้เราทำงานในเฟสถัดไปได้อย่างแม่นยำ โดยเฉพาะในขั้นตอนการวิเคราะห์ความเสี่ยงด้วย เอฟ เอ็ม อี เอ สรุป Design Goal คือหลักฐานของการออกแบบที่ดีหากวางไว้ชัดเจนในตอนต้นจะช่วยลดการเปลี่ยนแปลงซ้ำในขั้นตอนการผลิต และทำให้สามารถส่งมอบผลิตภัณฑ์ได้อย่างตรงเวลาและมีคุณภาพ ในขั้นตอนการวางแผนหนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่สุดที่องค์กรต้องตั้งไว้ให้ชัดเจน ก็คือเป้าหมายด้านความน่าเชื่อถือและคุณภาพของผลิตภัณฑ์ หนึ่งจุดแปด เป้าหมายด้านความน่าเชื่อถือและคุณภาพ Reliability and Quality Goal องค์กรจำเป็นต้องกำหนดตัวชี้วัด Metrics ที่สามารถใช้ประเมินความน่าเชื่อถือ Reliability และคุณภาพ Quality ได้อย่างชัดเจน ตัวอย่างสิ่งที่องค์กรควรมี ตัวชี้วัด Metrics เช่น พี พี เอ็ม หรือเปอร์เซ็นต์การคืนสินค้า เกณฑ์การยอมรับที่ชัดเจนในแต่ละรายการ แผนการทดสอบหรือแผนการเก็บข้อมูล Data Collection Plan ตัวอย่างเป้าหมายที่มักใช้ในอุตสาหกรรมยานยนต์ อัตราข้อบกพร่องต่ำกว่า สิบ พี พี เอ็ม จำนวนการคืนสินค้าจากลูกค้าต่ำ คะแนน เจ ดี Power หรือ Consumer Report อัตราการเคลมหรือการซ่อมซ้ำ ผลทดสอบความทนทานเช่น หนึ่งแสน กิโลเมตรไม่เสีย เป้าหมายเหล่านี้ไม่ได้ตั้งขึ้นมาเพื่อความสวยงาม แต่เป็นเกณฑ์อ้างอิงที่ใช้ในทุกขั้นตอนของ APQP ไปจนถึง พี แพ พี และการผลิตจริง สรุป หากไม่มีเป้าหมายด้านความน่าเชื่อถือและคุณภาพที่ชัดเจน ก็จะไม่สามารถวัดความสำเร็จของผลิตภัณฑ์ได้เลย เมื่อพูดถึงการวางแผนผลิตภัณฑ์ในเฟสหนึ่ง หนึ่งใน Output ที่สำคัญมากคือการจัดทำโครงสร้างวัสดุเบื้องต้นหรือ Preliminary Bill of Material หรือ บอม หนึ่งจุดเก้า โครงสร้างวัสดุเบื้องต้น Preliminary บอม การจัดทำบอมเบื้องต้นนี้ช่วยให้ทีมงานเข้าใจโครงสร้างผลิตภัณฑ์ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการผลิตจริง วัตถุประสงค์ของการจัดทำบอมเบื้องต้น ใช้เป็นพื้นฐานในการวางแผนคุณภาพ ระบุชิ้นส่วนสำคัญที่อาจมีผลกระทบต่อคุณภาพหรือความเสี่ยง สนับสนุนการวางแผนการผลิตและการวางแผนจัดซื้อ สิ่งที่ควรมีใน BOM รหัสวัสดุหรือรหัสชิ้นส่วน Part Number รายละเอียดวัสดุหรือคุณสมบัติ แหล่งที่มาเช่นซัพพลายเออร์ ระดับความสำคัญหรือความเสี่ยงของชิ้นส่วนนั้น BOM นี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงภายหลังในเฟส สาม และ สี่ แต่การจัดทำไว้ตั้งแต่ต้นจะช่วยให้สามารถเริ่มการวิเคราะห์ความเสี่ยงเช่น พี เอฟ เอ็ม ได้ตั้งแต่เนิ่นๆ สรุป BOM ไม่ใช่แค่รายการชิ้นส่วน แต่เป็นเครื่องมือวางแผนคุณภาพล่วงหน้าที่จะช่วยลดความเสี่ยงและเพิ่มความชัดเจนในการดำเนินโครงการ เมื่อเราวางแผนการผลิตสินค้าใหม่ในเฟสหนึ่งนอกจากแผนวัสดุแล้ว สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือแผนผังกระบวนการไหลเบื้องต้นหรือ Preliminary Process Flow Chart ทำไมต้องมี Process Flow Chart แผนผังนี้เป็นเหมือนแผนที่สำหรับทีมงานเพื่อเข้าใจลำดับการทำงานตั้งแต่การรับวัตถุดิบไปจนถึงการส่งมอบสินค้าออกจากกระบวนการ จุดประสงค์หลักของการจัดทำ Flow Chart เบื้องต้น ช่วยให้ทีมเข้าใจลำดับกิจกรรมทั้งหมดในกระบวนการ ใช้เป็นฐานข้อมูลสำคัญสำหรับ Design Review และ Process เอฟ เอ็ม อี เอ ใช้ในการประเมินความเสี่ยงขั้นต้นของแต่ละจุดในกระบวนการ สรุป Preliminary Process Flow Chart คือเครื่องมือสำคัญ ที่จะทำให้ทีมงานมองเห็นภาพรวมของกระบวนการได้ชัดเจน และสามารถเตรียมพร้อมเข้าสู่การทำ พี เอฟ เอ็ม อี เอ และ Control Plan ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถัดจากการทำ Process Flow Chart และการกำหนดวัสดุแล้วอีกหนึ่ง Output ที่สำคัญของเฟสหนึ่งก็คือ การระบุลักษณะพิเศษหรือ Special Characteristic เอส ซี ซึ่งเป็นหัวใจของการควบคุมคุณภาพที่เข้มข้นในอุตสาหกรรมยานยนต์ องค์กรต้องทำอะไรในขั้นตอนนี้ คือต้องระบุ เอส ซี ที่เกี่ยวข้องจากเอกสารเช่นแบบผลิตภัณฑ์ข้อมูลลูกค้าหรือผล เอฟ เอ็ม อี เอ ปรับแผนควบคุมให้ครอบคลุม เอส ซี แต่ละจุด สื่อสาร เอส ซี เหล่านี้ให้ชัดเจนกับซัพพลายเออร์หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เอส ซี มาจากไหนบ้าง การกำหนด เอส ซี ต้องอ้างอิงจากหลายแหล่งเช่นจุดความต้องการของลูกค้า กฎหมายหรือข้อกำหนดความปลอดภัย ข้อมูลจากการวิเคราะห์ เอฟ เอ็ม อี เอ ตัวอย่าง เอส ซี ที่พบบ่อยเช่น ความหนาชิ้นงานที่ส่งผลต่อความแข็งแรง ค่าความต้านทานไฟฟ้าในผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์ สรุป การกำหนด เอส ซี ในช่วงต้นจะช่วยให้เราวางแผนการควบคุมการผลิตและตรวจสอบได้อย่างเหมาะสม ลดโอกาสการเกิดปัญหาในระยะยาวและช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าและซัพพลายเชน และสำหรับ Output ที่สำคัญมากของเฟสหนึ่งอีกตัวนั่นคือ แผนประกันคุณภาพของผลิตภัณฑ์ หรือ Product Assurance Plan ซึ่งเป็นการเปลี่ยนเป้าหมายในการออกแบบให้กลายเป็นแนวทางที่จับต้องและตรวจสอบได้ แผนนี้มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไร เพื่อให้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์จะตอบสนองต่อความต้องการ ทั้งในด้านความทนทานความเชื่อถือได้คุณภาพและความพึงพอใจของลูกค้า เนื้อหาของแผนจะประกอบด้วยการระบุข้อกำหนดของโครงการเช่นความคาดหวังของลูกค้า การระบุเป้าหมายความน่าเชื่อถือ reliability และความทนทาน durability การระบุข้อจำกัดหรือความเสี่ยงจากเทคโนโลยีวัสดุและการใช้งานจริง ข้อมูลจาก เอฟ เอ็ม อี เอ Failure Mode and Effects Analysis แนวทางการวิเคราะห์ผลกระทบจากการใช้งานจริง การพัฒนาและวางแผนทางวิศวกรรมเบื้องต้น สรุป แผน Product Assurance Plan จะเป็นกรอบในการพัฒนาตรวจสอบและสื่อสาร ถึงความสามารถของผลิตภัณฑ์ก่อนเข้าสู่การออกแบบในเชิงลึกและยังใช้เป็นฐานข้อมูลหลักที่โยงต่อไปยังเฟส สอง และ สาม ต่อไป Output ถัดมาของเฟสหนึ่งคือเรื่องที่มีผลต่อความสามารถในการผลิตจริงขององค์กร นั่นคือการวางแผนกำลังการผลิต Capacity Planning เริ่มต้นจากข้อมูล โอ อี อี Overall Equipment Effectiveness เราจะต้องวิเคราะห์ประสิทธิผลของเครื่องจักรจากข้อมูล โอ อี อี ซึ่งได้จากประวัติการผลิตในอดีตหรือเครื่องจักรที่คล้ายกัน เพื่อประเมินว่าเราจะสามารถรองรับปริมาณผลิตตามแผนได้หรือไม่ สิ่งที่ต้องพิจารณาเพิ่มเติม ปริมาณและช่วงเวลาของโครงการการใช้เครื่องจักรร่วมกับลูกค้ารายอื่นหรือไม่ ระยะเวลาในการสั่ง tooling หรืออุปกรณ์ช่วยผลิต การวางแผนสำหรับการเพิ่มกำลังการผลิต รองรับ peak หรืออนาคต อย่าลืมวางแผน downtime ต้องวางแผนถึงเวลาหยุดซ่อมบำรุงเครื่องมืออุปกรณ์รวมถึงกิจกรรมอื่น ๆ ที่จะกระทบต่อกำลังการผลิต การวางแผนกำลังการผลิต องค์กรจะต้องแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปฏิบัติตามข้อกำหนดตามสัญญาของลูกค้าได้ตลอดอายุของโครงการ โดยผ่านการวิเคราะห์ความสามารถของระบบ System Capacity Analysis และการผลิตจริงตามอัตราที่กำหนด Run at Rate เพื่อยืนยันความถูกต้องของการวิเคราะห์ดังกล่าวก่อนเดินหน้าในเฟสถัดไป องค์กรจะต้องยืนยันเป็นลายลักษณ์อักษรว่าผู้จัดหาทุกระดับที่จัดหาชิ้นส่วนหรือบริการต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดด้านคุณภาพและข้อกำหนดตามสัญญาทั้งหมดสำหรับการผลิตชิ้นส่วนตามที่ลูกค้าระบุไว้รวมถึงการวางแผนกำลังการผลิตตามที่ระบุไว้ในคู่มือนี้ด้วย ทุกประเด็นที่วางแผนไว้จะต้องมีเอกสารยืนยันทั้งด้านกำลังการผลิตแผนบริหาร การสั่งซื้อเครื่องมือและการเพิ่มกำลังการผลิตสิ่งเหล่านี้ต้องอยู่ในคู่มือหรือเอกสารที่สามารถอ้างอิงได้ในอนาคต หัวใจสำคัญของ APQP ในช่วงเฟสหนึ่งคือการได้รับการสนับสนุนจากผู้นำองค์กรเพื่อให้มั่นใจว่าแผนคุณภาพที่วางไว้นั้นสามารถดำเนินการได้จริง การทบทวนโดยผู้นำ G Review เมื่อสิ้นสุดแต่ละขั้นตอนของการวางแผนคุณภาพผลิตภัณฑ์ จะต้องมีการทบทวนโดยผู้บริหารผ่านกิจกรรมที่เรียกว่า G Review เพื่อรับรองว่าสถานะของโครงการมีความพร้อมและได้รับการสนับสนุนต่อไป หน้าที่ของผู้บริหารหรือบทบาทของผู้นำองค์กรคือการตรวจสอบว่ามีการระบุข้อกำหนดของลูกค้าอย่างครบถ้วน รับทราบประเด็นต่างๆ และมีการบันทึกอย่างเป็นทางการแก้ไขปัญหาที่พบในช่วงต้นได้ทันเวลา จัดสรรทรัพยากรที่จำเป็นเช่นคนเงินเวลาเครื่องมือหรืออื่นๆ การสนับสนุนจากผู้บริหารจึงไม่ใช่แค่การอนุมัติเอกสาร แต่คือการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงในการสร้างความสำเร็จของโครงการตั้งแต่ต้นจนจบ สรุป หากองค์กรใดสามารถรักษาการสนับสนุนของผู้นำได้ตลอดกระบวนการ จะมีโอกาสประสบความสำเร็จในการพัฒนาและส่งมอบผลิตภัณฑ์ ที่มีคุณภาพและความพึงพอใจสูงสุดให้กับลูกค้า ในการดำเนินโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ไม่สามารถหลีกเลี่ยงการเปลี่ยนแปลงได้ดังนั้นในเฟสหนึ่งจึงต้องวางระบบการบริหารจัดการการเปลี่ยนแปลงให้สอดคล้องกับข้อกำหนดของลูกค้าและสอดคล้องการดำเนินการจัดทำ พี แพ พี หลักสำคัญที่ใช้ในการเปลี่ยนแปลงมีสองเรื่องหลัก เอกสาร APQP ที่ใช้อ้างอิงในการอนุมัติ พี แพ พี เอกสารต้องได้รับการอนุมัติอย่างเป็นทางการเพื่อใช้เป็นฐานในการวางแผนตรวจสอบและติดตาม การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นต้องแจ้งลูกค้าทันที รออนุมัติก่อนการดำเนินการปฏิบัติตามกระบวนการอนุมัติใหม่ของลูกค้า ข้อควรระวัง การเปลี่ยนแปลงที่กระทบต่อคุณลักษณะพิเศษ เอส ซี ห้ามดำเนินการโดยไม่ได้รับอนุมัติ เช่นเดียวกับสิ่งที่ส่งผลต่อความสามารถของกระบวนการหรือระบบการป้องกันความผิดพลาด Error Proofing หลังจากได้รับอนุมัติ พี แพ พี ต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดใน พี แพ พี Section สาม ควรตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงด้วย checklist รายละเอียดทั้งหมดระบุไว้ใน Appendix เอ แปด ซึ่งควรนำมาประยุกต์ใช้ภายในองค์กร สรุปปิด หากองค์กรมีระบบ Change Management ที่รัดกุมตั้งแต่เฟสหนึ่งจะสามารถควบคุมความเสี่ยงลดข้อผิดพลาดและรักษาความเชื่อมั่นจากลูกค้าได้อย่างยั่งยืน สไลด์นี้คือตัวอย่างใน Appendix เอ แปด ซึ่งเป็นแบบฟอร์ม Change Management Checklist ใช้สำหรับตรวจสอบการบริหารจัดการการเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ หรือกระบวนการตามข้อกำหนดของ APQP สรุปสาระสำคัญจาก Appendix เอ แปด ใช้ประกอบการอนุมัติการเปลี่ยนแปลงในกระบวนการหรือผลิตภัณฑ์ ยืนยันว่ามีการพิจารณาความเสี่ยงทุกมิติและช่วยติดตามและป้องกันข้อผิดพลาดในอนาคต ในหัวข้อนี้เราจะพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าตัวชี้วัดโครงการ APQP หรือ APQP Program Metrics ซึ่งเป็นหนึ่งใน output สำคัญของเฟสหนึ่งในการวางแผนคุณภาพผลิตภัณฑ์ล่วงหน้าหรือ Advanced Product Quality Planning ตัวชี้วัดนี้มีไว้เพื่อให้ทีมงานและผู้บริหารสามารถติดตามความคืบหน้าของแต่ละกิจกรรมในโครงการได้อย่างชัดเจน และใช้ประกอบการประเมินความพร้อมของทีมงานและกิจกรรมสำคัญก่อนเข้าสู่ขั้นตอนถัดไปใน APQP หรือที่เราเรียกกันว่า Gate Review เอกสารนี้จะจัดทำโดยผู้จัดการทีมโครงการ โดยต้องครอบคลุมองค์ประกอบหลักทั้งหมดที่เกี่ยวข้องเช่นการออกแบบการพัฒนากระบวนการการวางแผนการ สไลด์นี้เป็นตัวอย่างรูปแบบของการจัดทำตัวชี้วัดโครงการ APQP หรือ APQP Program Metrics ซึ่งแสดงรายละเอียดของแผนงานการบ่งชี้สถานะการดำเนินการผู้รับผิดชอบ เรามาถึง Output สำคัญอีกหนึ่งหัวข้อของเฟสหนึ่งนั่นคือแผนประเมินและลดความเสี่ยงหรือ Risk Assessment Mitigation Plan ซึ่งเป้าหมายหลักของแผนนี้คือการช่วยให้ทีมโครงการสามารถลดหรือจัดการกับผลกระทบของความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นกับโครงการในอนาคต โดยไม่ใช่แค่การคาดการณ์เท่านั้น แต่ต้องมีแผนรองรับอย่างเป็นระบบ แนวคิดหนึ่งที่ใช้ในแผนนี้ก็คือ REMS หรือ Risk Evaluation and Mitigation Strategies ซึ่งจะถูกนำมาใช้เมื่อมีข้อสงสัยหรือความไม่แน่ใจว่า ประโยชน์ที่เราจะได้จากโครงการจะมากกว่าความเสี่ยงหรือไม่ REMS จึงเป็นเหมือนเครื่องมือที่ช่วยให้ทีมงานสามารถประเมินได้ว่าโครงการนี้ควรจะไปต่อหรือไม่ และถ้าจะไปต่อต้องมีวิธีควบคุมและบรรเทาความเสี่ยงอย่างไรบ้าง โดยแผน REMS จะประกอบด้วยสิ่งสำคัญ สี่ ส่วนหลักได้แก่ การจัดลำดับความสำคัญ prioritization แผนการสื่อสาร แนวทางการดำเนินงานอย่างปลอดภัย และแนวทางการปฏิบัติงาน ซึ่งการจัดทำ REMS นี้ควรจะเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นโครงการโดยเฉพาะในกรณีที่มีความไม่แน่นอนสูง หรือความเสี่ยงอาจกระทบต่อคุณภาพ ต้นทุนหรือความปลอดภัยของลูกค้าในระยะยาว ในสไลด์ก่อนหน้านี้เราพูดถึงแนวคิดของ REMS ไปแล้วสำหรับสไลด์นี้เราจะมาเจาะลึกว่าแนวทางในการจัดการความเสี่ยงในระบบ REMS นั้นมีอะไรบ้าง แนวทางเหล่านี้แบ่งออกเป็น ห้า รูปแบบหลักได้แก่ หลีกเลี่ยง avoidance พยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้ความเสี่ยงเกิดขึ้นเลยเช่นการไม่ใช้เทคโนโลยีที่ยังไม่เสถียรหรือหลีกเลี่ยงการผลิตในสถานที่เสี่ยง ลดหรือควบคุมความเสี่ยง reduction และ control ใช้มาตรการควบคุมเช่นการปรับปรุงกระบวนการตรวจสอบซ้ำหรือเพิ่มการฝึกอบรม โอนถ่ายความเสี่ยง transference เช่นการใช้ประกันภัยหรือการจ้างผู้เชี่ยวชาญจากภายนอกมารับผิดชอบในบางส่วน ยอมรับความเสี่ยง acceptance สำหรับบางกรณีที่หลีกเลี่ยงไม่ได้องค์กรต้องมีแผนรองรับผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น เฝ้าระวังและติดตาม Watch Monitor มีระบบติดตามเพื่อเฝ้าดูความเสี่ยงที่มีแนวโน้มว่าจะเกิดขึ้นและพร้อมดำเนินการเมื่อมีสัญญาณ สิ่งสำคัญคือทีมโครงการจะต้องมีเจ้าหน้าที่รับผิดชอบ REMS อย่างชัดเจนเพื่อให้การจัดการความเสี่ยงเป็นระบบและไม่ตกหล่น และ REMS ในฉบับใหม่ที่ใช้ใน APQP third Edition นี้ไม่ใช่แค่การลดความเสี่ยงแบบเดิมๆอีกต่อไปแล้วแต่เป็นการพัฒนาแนวคิดยอดจากแผนลดความเสี่ยงให้มีความครอบคลุมและเป็นระบบมากยิ่งขึ้น สไลด์นี้คือตัวอย่างของ Gate Review โดยเมื่อเราดำเนินการครบถ้วนในเฟสหนึ่งซึ่งก็คือการวางแผนและการกำหนดขั้นตอนการดำเนินการแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการเข้าสู่ Gate Review หรือจุดตรวจสอบความพร้อมของโครงการในที่นี้คือ Gate หนึ่ง Program Approval เป็นเอกสารสำหรับสรุปการดำเนินงานในช่วงต้นของโครงการ โดยครอบคลุม output ทุกข้อในเฟสหนึ่งเช่นแผนรับรองคุณภาพผลิตภัณฑ์ แผนกำลังการผลิต การสนับสนุนจากผู้นำ ไปจนถึงแผนลดความเสี่ยง REMS เราจะต้องประเมินว่าแต่ละรายการในรายการตรวจสอบนั้นดำเนินการครบแล้วหรือยัง ถ้ามีบางส่วนยังไม่สมบูรณ์ต้องระบุแผนการดำเนินการต่อหรือมาตรการแก้ไข และในส่วนที่สำคัญอีกจุดคือ Lesson Learned Implementation หรือการทบทวนบทเรียนจากโครงการเดิม เพื่อนำมาปรับใช้กับโครงการปัจจุบันให้ดียิ่งขึ้น สุดท้ายจะต้องมีการเซ็นอนุมัติโดยตัวแทนฝ่ายต่างๆ ทั้งผู้จัดการโครงการวิศวกรคุณภาพฝ่ายผลิตหรือแม้แต่ลูกค้าในกรณีที่ร่วมดำเนินงานเอกสาร Gate Review นี้จึงเป็นเหมือนใบรับรองว่าโครงการพร้อมเข้าสู่เฟส สอง ได้อย่างมั่นใจ และมีการควบคุมทุกความเสี่ยงไว้แล้ว